ยวเฮ้ยอย่าโผล่มานะเว้ยโอ้โหแต่ละฉาก อุ้ย ต่อหน้าต่อตา เดี๋ยวโดนถ่ายรูปเลยมาช่วยแล้วตำรวจ นี่ ยิงหัวยิงหัวยิงหัว โอ้โห ภาพสวยงามมากครับเล่นลื่นลื่น นี่ระเบิดวงกว้าง เปียงดูครับจังหวะบวก 2K ก็ได้ประมาณ140เฟรมเลย ไอ้เหี้ยใครวะ โอ้ย มาลองทดสอบเกม GTA V 5M กันครับ frame rate ที่ได้ก็100 up เลย โล่งๆนะครับไม่ค่อยมีคนก็ประมาณ 150-160 เฟรม setting ก็เหมือนเดิมเลยนะครับปรับเป็นกราฟิก Very High นะครับอันนี้คือปรับสุดเลยนะ Full HD frame rate ก็150เฟรมนะครับ ถ้าคนเยอะกว่านี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ100เฟรมต้นๆนะ นี่ครับการ์ดจอก็ประมาณ 70% นะครับปกติเลย รถใครเนี่ยขับได้ปะ เดี๋ยวแล้วกูจะวิ่งไปไหนนี่ โอ้ยเกือบจะได้ขับรถฟรีซะแล้วนะ นี่ครับมาตรงโซนที่มี mod แล้วก็มีคนตรงนี้นิดๆหน่อยๆนะครับ โซน training นี่ ก็ได้ประมาณ140เฟรม เล่น 2K ได้ด้วยนะครับ โซนนี้โซนบาคาร่าป่ะนี่ เข้ามินิมาร์ทครับ ฟับ เอ้ยใช้ได้จริงใช้ได้จริง เดี๋ยวไปดูโซนสระน้ำครับผม CPU ใช้งานประมาณ 30% นะครับ การใช้งานก็จออยู่ที่ 60% เพราะว่าตัว ข้อมูลของเกมมีไม่แค่นี้นะครับการ์ดจอก็รันชิวๆ ถ้าเราอยากให้การ์ดจอรันมากกว่านี้เราก็ต้องปรับกราฟิกให้สูงกว่านี้หรือไม่ก็ใช้จอที่ความละเอียดสูงกว่านี้นะครับ อันนี้สามารถเล่น 2K ได้ เดี๋ยวมาลองปรับ 2K ให้ดู ปึ๊บ ปั๊บ นี่เห็นไหม การ์ดจอก็รัน 97% แล้วจากเมื่อกี้เท่าไหร่ประมาณ 50-60 ใช่ปะ นี่ครับ 2K ก็ได้ประมาณ 140 เฟรมเลย เนาะ โอเคตามนี้เลยนะครับเอาละแล้วก็มาทดสอบเกม Call of Duty Warzone กันเลยนะครับ มาดู Setting ปรับเป็น Full HD Preset Extreme DLSS ปรับในโหมด Quality นะครับ frame rate ที่ทำได้ก็100 เฟรมครับ เฮ้ยสัตว์ตกใจหมด การ์ดจอก็รันประมาณ 70-80% นะ CPU รันประมาณ 60% ครับ แรมเครื่องกินไปประมาณ13 กิกก็เล่นได้ชิวๆเลย นะ ก็รู้สึกจากที่แอดป๊อกได้รีวิวไปก่อนหน้านี้นะไอ้เครื่อง i3 อ่ะ i3 Gen 12 Gen 13 ใส่กับ 4060 Ti แอดรู้สึกว่า เทียบกับสเปคเนี่ยที่การ์ดจอเป็น 4060 เนี่ยไม่ได้เป็นตัว Ti อ่ะ frame rate มัน สูสีกันนะกับตัว i3 ที่ใส่กับ 4060 Ti อ่ะน่าจะเกิดจากตัว CPU i3 เนี่ย มัน ปล่อย frame rate ให้การ์ดจอประมวลผลได้ไม่สูงนักนะครับ มันก็เลยทำให้ เทียบกับสเปคเนี่ย การ์ดจอตัว i3 มันแรงกว่าจริงแต่พอมาเทียบกับเครื่องที่เป็น i5 72 ใส่กับ 4060 เนี่ย frame rate ดันใกล้เคียงกันเฉยเลยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะจับคู่กับตัว ไอ้เหี้ยใครวะ โอ้ ตายแน่กู แม่งเก็บ2ซะละ ยิงสนับสนุนยิงสนับสนุนโอ้โหตายเลยแม่งเอ้ยถ้าจะ จับคู่กับ 4060 Ti เนี่ยก็แนะนำเป็น i5 Gen 2 ไปเลยนะครับเพิ่มเงินอีกนิดนะมันจะได้ frame rate ที่สูงกว่านะครับ เนี่ยใส่ 4060 จับคู่กับ i5 Gen 2 frame rate สูสีกับตัว i3 ที่ใส่กับ 4060 Ti อ่ะ ชูบโดดดิจิตอล ป่าไป ป่าไป ไหนวะ สไลด์ เอา ยิงตูดยิงตูดปิด DLSS ให้ดูกันสักหน่อย ไหนวะ พลังดิบพลังดิบ นี่ครับพลังดิบก็ได้ประมาณ100 เฟรมครับผม ถ้าอยากให้การ์ดจอรันเต็มที่ก็ เฮ้ยแล้วใครกระโดดลงมาวะ เอาโดนดิอย่างเงี้ยโดนดิอย่างเงี้ยกูเนี่ยโดน <laughs> โอ้ยตายแล้วไม่น่าจะได้ผุดได้เกิดนะครับโอเคประมาณนี้เลยครับเล่นได้สบายๆมาลองเล่นในเกมฮอกวอตส์กันบ้างครับ มา ดู setting Ultra ครับผมปิด Ray Tracing นะแล้วก็เปิด DLSS ในโหมด Quality เล่นลื่นเลยครับ80 เฟรม90 เฟรม ภาพสวยงามมาก เดี๋ยวเราไปหาศาสตร์ skill สักหน่อย ฟิวโหเล่นลื่นครับ โอ้ธรรมชาติเจอกวงด้วย เจอหมาป่าด้วยนะ เราไม่ทำร้ายสัตว์นะครับ ดูดิโอ้โห อย่างฟินข้างบนมีอะไร ก็บินเหมือนเดิมเหรอ โอเคเลย นี่ระเบิดวงกว้าง เปียงดูครับจังหวะบวกโอ้โหเกมของบอร์ดนี้ ใช้แรมค่อนข้างเยอะเลยครับ13 กิก นี่ก่อกองไฟ ปุ่ม นี่ครับ โอ้ยลบ โอ้ยโหเกือบตาย บล็อก ลบ เรายังไม่ใช่ขนาดต้องห้ามนะครับลบ แต่มันจะโกงเกินไป นี่ ยิงมา ยิงมา นี่ combo ครับ combo หายเป็นปิดทิ้ง โอ้ข้างล่างก็มีผีบอก ดูครับโอ้โหจังหวะบวกยังเลี้ยงเฟรมไม่อยู่แบบ70-80 เฟรมอ่ะลื่นมากครับ ลบ ปึ๊บ อันตี โอ้เล่นลื่นไหลครับ หายห่วงแน่นอน โอ้ไม่ตายไม่ตาย ไอ้ผีพวกนี้มัน ต้องใช้ไฟจัดการ เก็บมานะเก็บมานะ ลบ โห ได้มานาเยอะมากครับ ลบ บุ่มบุ่มโอ้โห70-80 เฟรม ตายเรียบร้อยโอเคครับผมประมาณนี้เลยเล่นลื่นจัดๆมาเล่นเกม pubg กันเลยครับ ปรับ Ultra ความละเอียดที่ 2K เลย เล่นลื่นสบายสบายครับ โอ้ย ด่านนี้น่าจะด่านใหม่นะครับเนี่ย ปั๊บ ลงอย่างนุ่มนวล เก็บอะไรดีวะทำไมปืนมันเยอะอย่างนี้ นะเดี๋ยวมาดูตั้งค่าครับโอ้ยภาพสวยนะ Setting 2K Ultra ครับ frame rate ที่ทำได้ก็100 เฟรม ตรงนี้ให้คน กระโดดเหรอ นี่ครับมองไกลๆ90 เฟรม100 เฟรมครับ โอ้โห ภาพสวยงามมากครับเล่นลื่นๆ นี่ถ้าแบบ Full HD น่าจะแตะ200ไปดิ นี่กระโดดยิง อ่ะเดี๋ยวมาลองปรับ Full HD กันบ้าง เห็นนะ Full HD Ultra Full HD Ultra ได้ประมาณ100เฟรม ขอเช็คก่อนอีกรอบหนึ่ง Render Scale 100 นะครับ Full HD อ่ะตามนี้เลยครับ หายห่วงเล่นได้ทุกเกม มาเล่นนะเกม Cyberpunk กันเลยครับผมที่ภาพสวยๆเนาะเดี๋ยวเรามาดู Setting ครับเราปรับเป็นความละเอียดหน้าจอ Full HD แล้วก็ตั้งค่าจะปรับอยู่ประมาณ High Ultra นะผมประมาณนี้เนาะจริงๆแอดป๊อปปรับ preset เป็น Ultra นั่นแหละแล้วก็มาปรับ DLSS เป็นโหมด Quality แล้วก็มาเปิด Ray Tracing ในส่วนของ Medium นะครับประมาณนี้ อ่ะ frame rate ที่ทำได้ครับอยู่ประมาณ70เฟรม70ถึง60เฟรม ก็ เล่นได้ลื่นภาพสวยเลยพร้อมกับแสงและเงาที่สมจริงนะครับ นะครับ ภาพสวยเลย นี่เสพกราฟิกโลกอนาคตครับ การ์ดจอก็ run เต็มที่เลยครับ 94-97% CPU ใช้งานไปประมาณ 80-70% เลยทีเดียว นี่ครับ โอ้ย เกิดการปะทะกันเกิดขึ้นขอแจมขอแจม เก็บศพเก็บศพ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยชิบหายแล้วตายตายกู โอ้ยโอ้ยติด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  เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่หลังตำรวจกัน โอ้เกือบตายเกือบตาย มาช่วยแล้วตำรวจ นี่นี่ยิงหัวยิงหัวยิงหัว ดูครับจังหวะบวกเฟรมก็ยังอยู่ที่60เฟรมนะครับ ตาย เข้าไปเก็บเข้าไปเก็บกระสุน ตาย วิ่งเก็บกระสุนวิ่งเก็บกระสุน เออ ตายไหม โอเคครับผมเราเป็นพลเมืองดีครับช่วยตำรวจจับโจร จับโจรผู้ร้ายจับโจรผู้ร้าย โอเค ปั๊บ ลื่นหัวแตกครับบอกเลย มาต่อกับเกม The อะไรสักอย่างนี่เลยนะครับ adpok จำชื่อไม่ได้นะก็เป็นเกมที่กินสเปคการ์ดจอพอสมควรเลย มาดู setting ครับ กราฟิกก็คือปรับเป็นสุดนะครับ จริงๆ ตรงนี้ adpok ปรับเป็น ultra นะ แต่ adpok มาปรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ มาดูบ้าง adpok ปรับอะไร โอเค Display Full HD ครับแล้วก็ปรับ High ทั้งหมดนะครับ เปิด Ray Tracing ด้วยเนี่ยนะ เห็นไหม Ray Tracing Enable High High นะครับ แล้วก็ Effect แล้วก็ตามนี้เลยนะครับผม Enable ให้หมด Advanced ไม่ได้เปิด Upscale ด้วยนะครับ พลังดิบเลยนี่ครับ มันปรับสูงได้แค่ High นะตรงเนี้ยโอเค อ่ะ มา run benchmark กันดูครับ บอกเลยว่าเล่นลื่นมาก เกมนี้เพราะไม่ค่อยได้เล่นนะครับ พอดี adpok กลัวสัตว์ประหลาดนะ เนี่ยบางทีมันจะมาเจิดตอนไหนก็ไม่รู้เล่นแล้วปวดหัวเวียนหัวแล้วมีใครแบบชอบเล่นเกมแนวนี้มั่งนี่ frame rate จะทำได้ครับผม adpok ขออยู่ห่างๆหน้าจอก่อนนะเผื่อมันจักจักนั่นๆออกมาพอจะตกใจนะครับ ส่วนใหญ่ก็นู่นเลยครับ140 150 เฟรมไปเลย โอ้ยเสียวเฮ้ยอย่าโผล่มานะเว้ยโอ้โหแต่ละฉากนะครับการ์ดจอก็ run เต็มที่ครับผม 94 98%นะครับ CPU ก็ run ประมาณ 34% แรมเครื่องกินไป 13 กิก เฮ้ยแต่ละฉากที่มันจะหันมามันชวนตกใจจริงๆนี่ครับ เล่นลื่นหัวแตก 130 เฟรม โอ้โหบางช่วงก็ 200 เฟรมนะครับ โอเคครับ ตามนี้เลยครับ เฉลี่ยแล้วก็อยู่ประมาณ 144 เฟรมลื่นหัวแตกเลย อันนี้เขาบอกว่าให้ไปเปิด FSR ด้วยจะได้เฟรมที่สูงกว่านี้แต่ปอกไม่ได้เปิดนะครับอ่ะตามนี้ครับเล่นลื่น มาต่อเกม Uncharted นะครับ Uncharted The Lost Legacy นะตอนนี้กำลังรอตัวเกม Optimize อยู่นะครับผม Building Shader แล้วก็ข้อดีนะครับ ใครที่ CPU Core และ Thread เยอะเวลาตัวเกม Optimize เนี่ย มันจะ Optimize เร็วมาก สังเกตดูครับ ตอนเกม Optimize CPU วิ่งไปเลยครับ 98 99%เลยนะครับ การ์ดจอก็ run 97 98%นะครับ เพราะว่ากำลัง build shader ต่างๆ ภายในเกมนะครับ มันจะทำให้เสร็จไวมากยิ่งขึ้น แล้วก็มี SSD ก็ทำให้การ Optimize เกมต่างๆ มันเสร็จไวมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ frame rate ก็อยู่หน้าล็อบบี้ประมาณ100 เฟรมเนาะแรมเครื่องเกมประมาณ8กิก มีใครเล่นเกมแนวนี้บ้างครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้ป๊อกจะหาเกมใหม่ๆมา test บ้างรู้สึกเบื่อๆแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรารอตัวเกม Optimize Shader ก่อนสักครู่หนึ่งนะ ตัวนี้อุณหภูมิวิ่งอยู่ประมาณ 82 องศานะครับ ตอนนี้อัปเกรด sink ด้วยนะผม อัปเกรดจาก sink เดิมเป็น sink ราคาประมาณ 200-300 นะ ก็ช่วยได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นี่ตัวนี้ห้องนะครับ เปิด 26 องศาแล้วก็ฝาข้างโล่ง อุณหภูมิก็จะอยู่ประมาณ 81 องศาเนาะ แต่ถ้าแบบเป็นห้องพัดลมก็น่าจะวิ่งเกือบๆ 90 องศาเลยนะ adpok คิดว่ามาเริ่มเล่นเกมกันเลยนะครับ Advanced Graphic เราปรับเป็น Ultra แล้วก็ไม่ได้เปิด DLSS ด้วยนะครับ ไป frame rate จะทำได้ครับ100เฟรมการ์ดจอก็ run เต็มที่ เอ๊ะทำไมมันมืดจัง เจอซอมบี้ป่ะวะเนี่ย เอ๊ะเมื่อกี้ เหมือนมันให้เห็นนะ ประตูอะไรบางเฮ้ย ไปไหนกันไปด้วยไปด้วย เฮ้ย ทางนี้เหรอ เอาโดนจับแน่นอน เฮ้ย เรียบร้อย โอ้ยต่อหน้าต่อตา เดี๋ยวโดนถ่ายรูปเลย นี่ครับดูแสงและเงาต่างๆสวยงามสมจริงนะครับ ตรงนี้หรือเปล่าตาม ที่เราเห็นเมื่อกี้นี้ ประตูนี้แหละ
Hey, hold on.
ใช่เลย นี่ไง
What's your rush?
โดนประเด็นแล้ว
How do I know you're not smuggling something in here?
พูดว่าอะไรวะ
Bouncer.
โดนขนตัวแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Into this.
อย่าจับอย่าจับนะ
Hey, where do you live?
เฮ้ยเฮ้ย
What are you, deaf?
โดนแล้วครับ
Answer him! I said, where do you live?
ตอบฉันมา
I'm in the middle of something.
เรียบร้อยแล้ว โดนจับแล้ว
Understood.
อ่ะ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันครับเล่นได้สบาย100เฟรม อันนี้ขนาดยังไม่ได้แบบเปิด
Sir.
DLSS นะครับ สามารถ
Get going.
เล่นได้ลื่นไหลเป็น100เฟรมเลยโอเคครับผมโดนปล่อยแล้ว โอเคครับผมประมาณนี้เลย